ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ วัดเดิมบางจะประกอบพิธีมหาเทวาภิเษกครั้งใหญ่ วัตถุมงคล รูปหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ ซึ่งจัดสร้างเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งในการนี้พระครูบาได้อาราธนานิมนต์พระภาวนาจารย์ พระเกจิคณาจารย์ จากทั้งสี่ภาคในจตุรทิศของเมืองไทยมากกว่า หกสิบ รูป มาประกอบพิธีอธิษฐานจิตเจริญจิตตภาวนาบริกรรมพระคาถาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พร้อมกันนี้ยังได้อาราธนานิมนต์พระเถระมาเจริญพระคาถามหามงคลตามตำรับตำราของหลวงพ่อแบนปาสาธิโกอดีตบุรพาจารย์ มาทำการเสริมดวงเสริมบุญบารมี ต่อชะตาเสริมสิริมงคลให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ที่จะเดินทางมาร่วมพิธี ถ้าจะรับแจกของมงคลที่ระลึก ทางวัดเดิมบางจะเปิดให้รับบัตรคิวตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถึง สิบสี่นาฬิกา สำหรับผู้ที่มีศรัทธามารับบัตรคิว ท่านจะได้รับสิ่งมงคลที่ระลึกกลับไปโดยการแจกฟรี เพราะฉะนั้นใครไม่ติดกิจธุระการงานใดๆ พระครูบาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรทุกท่านมาร่วมมหากุศลครั้งใหญ่มาร่วมในพิธีเทวาภิเษกวัตถุมงคลของวัดเดิมบางครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน การจัดสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้ ทางวัดมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง สมทบทุนสร้างศาลาเรือนไทย ที่กำลังก่อสร้างอีกจำนวนสองหลัง แล้วก็สมทบทุนสร้างห้องสุขาที่ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่มีกุศลจิตศรัทธาปรารถนาจะมาร่วมพิธีก็สามารถมาร่วมบุญได้ในวันงานดังกล่าว ก็ขอเจริญพร